อีซูซุอีเทิร์นสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์เหมยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาใจสายลุยสายแคมปิ้งค่ะ เพราะว่าเราจะพามาชมรถ Isuzu V-Cross สองพันยี่สิบสอง นะคะนี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถกัน วันนี้ไม่ธรรมดาจริงเพราะว่าเรามาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะคะ แบบว่า accessory เยอะมาก ออปชั่นเยอะมาก ความปลอดภัยสูงมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบสายลุยนะคะ แบบว่าเอารถไปขึ้นเขาลงห้วยบอกเลยค่ะว่าคันนี้จบที่เดียวและอีกอย่างโปรโมชั่นถูกมากๆนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดี เพราะรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ ว่ารอบๆคันและบรรยากาศที่เรามาถ่ายทำในวันนี้เป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเซลล์เหมยก็อยู่กันที่รถพระเอกของเราในวันนี้แล้วนะคะ กับ V-Cross สามจุดศูนย์ M Auto สีเทาไอเลเกค่ะ หรือที่เรียกติดปากกันว่าสีเทาแลมโบนะคะ สีนี้เปิดตัวมาก็ขายดีเลยนะคะ สองพันยี่สิบสอง ของเราคือจึ้งมาก ขายดีเวอร์ค่ะ และเดี๋ยวพาไปชมเลยว่าทำไมสีนี้ถึงสวย และจุดเด่นของคันนี้นะคะ เริ่มที่ตาไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์นะคะ สามารถส่องสว่างได้ไกลในเวลากลางคืน แล้วก็มีการปรับได้สี่ระดับด้วยนะคะสำหรับไฟตัวนี้ค่ะ นอกจากโปรเจคเตอร์ที่ส่องสว่างได้ไกลและเด่นชัดสวยงามแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกด้านข้างตรงนี้เลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ สีดำเงา สองพันยี่สิบสอง สังเกตได้ว่ากระจังหน้าเนี่ยตัวใหม่จะเป็นเขี้ยวสั้นขึ้น เพื่อให้ดูดุหล่อขึ้นนะคะ รับกันอย่างลงตัวเพราะว่าภายในตรงนี้เป็นลายเคฟลาที่จะตัดกับสีดำเงากระจังหน้าของเราแบบนี้ และยังภายใต้ความเด่นชัดของ Isuzu สีโครเมียมที่เด่นชัดและหล่อแบบนี้ค่ะ มาดูด้านข้างตัวรถกันค่ะ ด้านข้างตัวรถของเรานะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อสีดำแบบนี้นะคะ ตัดกับสีรถมากๆนะคะ เท่สปอร์ตลงตัวสุดๆ และมาพร้อมกับลายแม็กฟิลนะคะ ขนาดหน้ายาง สองหกห้าทับหกศูนย์ ขอบ สิบแปด ที่ดูสปอร์ตและรับกันกับตัวรถอย่างลงตัวค่ะ และมาพร้อมกับบันไดข้างโรนินสีดำตัดกับสัญลักษณ์โลโก้สีแดงอย่างลงตัวนะคะ แข็งแรงทนทาน และยังมีไฟ แอล อี ดี ช่วยส่องสว่างในเวลาขึ้นลงในเวลากลางคืนได้อย่างปลอดภัยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายกระบะของเรานะคะ ที่แข็งแรงทนทานแล้ว ยังมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ มีเส้นกะระยะให้เราด้วย เพื่อที่จะช่วยถอยจอดได้อย่างถูกต้องแล้วก็ชัดเจนปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันด้วยสัญลักษณ์ของ Isuzu ของเราเลยตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่จะส่องสว่างในเวลากลางคืนได้อย่างชัดเจน เพราะว่าจะเห็นได้ว่าเป็นวงแหวนสองวงแบบนี้นะคะ สะดุดเตะตาในตอนกลางคืนมากๆ หล่อเลยทีเดียวค่ะ และไฮไลท์สำคัญของ V-Cross รุ่นนี้มาพร้อมกับ roll bar ทั้งกระบะและบนหลังคา ตามไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ดูแข็งแรงมากๆ roll bar ด้านนี้นะคะ ไม่ได้มาแค่ความเท่สปอร์ตอย่างเดียว ด้านบนของเราลองบรรจุเต็นท์นะคะ ขนาดใหญ่สามารถนอนได้ถึงสองท่านด้วยกันเป็นไงล่ะคะ เอาใจสายแคมปิ้งไปเลยค่ะ V-Cross คันนี้จบครบที่เดียวค่ะ ภายในห้องโดยสารของเรานะคะ ดูกว้างขวางสะดวกสบายมากๆ มาพร้อมกับเบาะหนังทั้งคัน ตัดกันอย่างลงตัวด้วยสีน้ำตาลเข้มและสีดำนะคะ ที่จะดูแบบสปอร์ตแล้วก็หรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ การสตาร์ทเครื่องยนต์ของเราตัวนี้เป็นปุ่ม Push Start สตาร์ทเครื่องยนต์เพียงปลายนิ้วมือค่ะ หรือสามารถสั่งสตาร์ทผ่านรีโมทได้นะคะ ตัวนี้เลย สำหรับรุ่นนี้ที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ผู้หญิงก็ขับง่าย ผู้ชายก็ขับดีด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติตรงนี้ค่ะ พร้อมที่จะไปลุยกันหรือยังคะทุกคนอ่าในขณะที่เดินทางนะคะ อุปสรรคและปัญหาไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลใจไป เพราะว่าเรามีฟังก์ชัน Diff Lock นะคะ ที่จะช่วยเพิ่มแรงบิด แล้วก็ในกรณีที่รถติดหล่มตัวนี้นะคะ ช่วยให้ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ค่ะ ขนาดหน้าจอของเรานะคะ ขนาดหน้าจอ เก้า นิ้วนะคะ รองรับทั้งระบบ iOS และ Android ค่ะ แอร์ตรงนี้นะคะ เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ด้วย แล้วก็พร้อมกับแอร์หลังนะคะ ที่จะสามารถปรับอุณหภูมิได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เหมยนะคะ พาดูรถรอบๆคันแล้วนะคะ ชุดแต่งเท่ๆสปอร์ตแบบเมื่อกี้นะคะ โหบอกเลยค่ะว่าต้องถูกใจใครหลายๆคนบ้างละค่ะอ่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ โปรโมชั่นทิ้งท้ายให้เลย แบบนี้ออกรถไม่เยอะค่ะ เพียงดาวน์ต่ำ ห้าหมื่นห้าพัน บาทก็เป็นเจ้าของได้นะคะ หรืออยากได้พร้อมชุดแต่งแบบที่เรานำเสนอไปเมื่อกี้นี้นะคะ พร้อมชุดแต่งใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งแสน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ คุณก็จับต้องได้ในราคาพิเศษแบบนี้นะคะ Isuzu Eastern เขาจัดให้จริงๆในราคาที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพวกเรา Isuzu Eastern ด้วยนะคะ ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมจากทีมงาน Isuzu Eastern วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ